มาครับ สวัสดีครับผม ผมจะพามาดูเล้าไก่นะครับ ไก่ไข่ แม่ไก่นะครับผม อันนี้จะเป็นแม่ไก่ไก่ไข่นะครับ ไก่ไข่ อันนี้ก็เพิ่งให้อาหารเสร็จนะครับผม ไก่ไข่สวยๆนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดู เรื่อยๆ แม่ไก่ ไก่ไข่ครับผม และข้างในเป็นเล้านะครับผม เล้าแม่ไก่ นี่เราก็เข้ามาในเล้าไก่แล้วนะครับ เล้าแม่ไก่นะครับผม ไก่ไข่ เชื่องนะครับผม เราจะเชื่องเราจับเขาได้ จะพาไปชมนะครับ ไป พาทัวร์หน่อยเร็วไอ้ไก่ ตรงนี้เป็นที่ให้น้ำนะครับผม น้ำไก่ เพราะว่าก๊อกน้ำตัวนี้เราจะเท ให้ตรงนี้เลยจะได้ง่าย เราจะได้ไม่หิ้วเข้ามานะครับ หิ้วอ้อมเข้ามาจากตรงนู้น ที่เราเดินมานะครับ เราจะเปิดจากตรงนี้ให้เลยนะครับผมสะดวก อันนี้ฟาร์มอยู่บ้านดูลาดนะครับผม อำเภอไซมูล จังหวัดยโสธรนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เข้ามาในเล้านะครับ ฝนตกนะครับผม ฝนตกฝนตก นะครับเขาไข่แล้วนะครับ เราอันนี้ก็ เก็บไปแล้วนะครับตอนเช้า อันนี้ช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงผม อันนี้ก็เพิ่งเก็บไปนะครับ อันนี้ก็เป็น อาหารนะครับแล้วก็จะผสมให้นะครับผม วันหนึ่งก็ได้ไข่ประมาณ 60-70 ฟองครับผม แม่ไก่ก็ประมาณ 100 หรือ 120 ตัวเนี่ยครับผมก็จำไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเล้าของ พี่สาวนะครับผม แม่ไก่เชื่องมากเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ได้ไม่พลาดคลิปนะครับผม ตรงนี้เป็นที่ให้เขา ไข่นะครับ อ้าวนี่ครับ กำลังไข่พอดีเลยนะครับผม เราจะไม่ไปกวนเขานะครับ เพราะว่าเขากำลังไข่อยู่ ตัวนี้จะ2นะครับผม2ตัวนะครับ เราจะไม่เข้าไปใกล้ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเขาจะตื่น เป็นไงอร่อยไหมไข่ไก่ ที่นี่เราจะให้อาหารเช้ากลางวันเย็นนะครับ แล้วแต่บางที่ก็จะให้ เช้าแล้วก็ เย็นนะครับผม จับง่ายครับเหมือนไก่ชนครับผม ไป อาหารหมดแล้วนะครับ เพิ่งให้แล้วก็บอกไปมาถ่ายนะครับผม ครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ